อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องที่มีเกียรติที่รัก และอาวุโสที่รักของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้นะครับ นิซามุดดีนได้ให้เมล็ดพันธุ์กับเราสามประการด้วยกัน ที่นิซามุดดีนให้กับเรามา ประการแรกก็คือเมล็ดพันธุ์นะ เมล็ดพันธุ์ที่เราจะต้องเอาไปปลูกในมะฮัลละห์ของเรา เมล็ดพันธุ์อันนี้ก็คือนะ ตัรตีบนะครับ ในงานดะวะห์นะ ตัรตีบในงานมะกอมี ตัรตีบในงานนะผู้ชาย งานคุรุช และเมล็ดพันธุ์อีกเมล็ดพันธุ์หนึ่งเลยที่เราจะต้องไปปลูกในมะฮัลละห์ของเราก็คืองานมัสตูรอ ด้วยนี้พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นเมล็ดพันธุ์ที่อาวุโสของเราได้แกะ ได้ปอกเปลือกนะ แกะมาให้กับเรา เอาในอัลกุรอาน หะดีษ และก็ซีเราะห์ของบรรดาซอฮาบะห์ เพื่อที่จะให้เรานั้นไปถึงจุดนะ ที่นบีได้พาบรรดาซอฮาบะห์ไปถึงจุดสูงสุดแล้ว เช่นกัน มีคนถามเมาลานาอินยาสว่าเป้าหมายอะไรที่ทำงานดะวะห์ ที่ท่านกำลังพยายามนะ แกได้บอกว่าเราเช่นกันจะพานะ อุมมะห์นี้ไปถึงจุดที่ท่านนบีได้พานะ บรรดาซอฮาบะห์ไปถึงแล้ว ด้วยนี้พี่น้องที่มีเกียรติที่รักของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมล็ดพันธุ์อันนี้พี่น้องที่มีเกียรติ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราจะต้องเอาไปปลูกในมะฮัลละห์ของเราเอง เราจะบวกมะฮัลละห์สองมะฮัลละห์ไม่ได้นะ วันนี้แม้ว่ามันจะปลูกไม่ขึ้นทีนะ แต่อาซาอิมของเรา เป้าหมายของเรานะ อีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า ที่เราจะต้องนะ ปลูกให้เกิดขึ้นในมะฮัลละห์ของเราเอง ไม่ว่างานคุรุชในการออกผู้ชายนะครับนะ 3 วัน 44 เดือนออกจากมะฮัลละห์ของเราเอง ไม่ว่างานมัสตูรอนะครับ จะออกจากญะมาอะห์มะฮัลละห์ของเราเอง นะ ออกจากมหาละของเรา ไม่ว่า 3 วัน ไม่ว่า 40 วัน ไม่ว่า 40 วัน หรือว่ามัสตูรอ IPB นะครับ หรือว่าไปประเทศไกลนะ ในปี 1923 หรือว่า 24 นะ งานดะวะห์ที่มอลานะอิลยัสกำลังพยายาม งานมัสตูรอเกิดขึ้นในปี 1940 นะครับ ในหมู่บ้านของปัจจวะ เมืองเมวัต ที่งานมัสตูรอ ญะมาอะห์มัสตูรอที่เกิดขึ้นถึงเจ็ดโคตร ออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือการปลูกของพวกเขาเหล่านั้น เช่นกันพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺตะอาลา เพื่อที่จะให้ผลมันเกิดขึ้นมานะครับ ผู้ชาย ผู้หญิง และก็เด็ก ในการปลูกในมหาละของเรานั้น ได้เกิดขึ้นมานะครับ มีหกซิฟาตอยู่ในการดำเนินชีวิตนะ การปลูกคือความจำเป็น แต่เป้าหมายผลของมันที่จะได้รับคือซิฟัตของบรรดาซอฮาบะห์ ซิฟัตของท่านอาลีและท่านหญิงฟาติมาห์ ที่ว่าสามคนสามคืนด้วยกัน ที่ว่าเด็กกำพร้า คนยากจน เชลยศึกที่มาขออาหาร พวกเขาเหล่านั้นมีโรตีเพื่อที่จะประทังชีวิต และพวกเขาเหล่านั้นนะ เพื่อที่จะละศีลอดนะ เขาบวช 3 วันด้วยกัน จนกระทั่งทั้ง 3 คืนนั้น เขาได้ให้กับแขกที่มาขอจากบ้านของเขาเอง บรรดาซอฮาบะห์นะ ทำไฟดับนะ ตะเกียงสลัวๆ หรือว่าเอาลูกไปนอนนะ เพื่อที่จะให้แขกได้รับประทาน เขาเอง ภรรยาและก็ลูกยอมที่จะอด ซิฟัตเหล่านี้แหละที่เราจะเอาเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้นนะ การตักวานะครับ ที่ว่าเชลยศึกคนหนึ่ง คนเลี้ยงแพะคนหนึ่งที่อิบนุอุมัรอยู่ในทะเลทรายที่ขอที่จะซื้อแพะ มันบอกว่านี่ไม่ใช่แพะของฉันนะ แพะของนายของฉันนะ อิบนุอุมัรได้บอกว่า เจ้าบอกกับหัวหน้าของท่านเลย หรือว่าคนที่ว่าเจ้าของแพะ บอกว่าแพะหมาป่ากินไปแล้วตัวนึงนะ มันชี้นิ้วไปบนฟ้า มันว่าแล้วอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน นี่คือซิฟัตของ ไม่ว่าเขาจะเป็นนะครับ เป็นคนรับใช้ หรือว่าเป็นทาส หรือว่าเป็นคนที่ว่าดูแลแพะฝูงแกะเหล่านี้ แต่แลตำแหน่งทรัพย์สินเงินทองพวกเขาเหล่านั้นไม่มีนะครับ แต่สิ่งที่มีในตัวของเขาคือซิฟัตคุณลักษณะที่ว่าผู้ในหัวใจของเขาได้มีตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีคนไปถามมอลานะอิบนุลฮัสซันว่า การที่เราออก 4 เดือนทุกๆ ปีนี่ ออกทุกๆ ปีนี่เป้าหมายอะไร ตอนใดเราจะหยุดจากการออก มอลานะอิบนุฮัสซันได้บอกว่า นะ เมื่อซิฟัต หกซิฟัตของบรรดาซอฮาบะห์ที่เรากำลังอยู่เล่งนั้น มันเกิดขึ้นในหัวใจของเรานะ มันเกิดขึ้นนะ ในการดำเนินชีวิตของครอบครัวของเรา มันเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของอุมมะห์นี้ทั้งหมด เราหยุดได้ในการที่จะออก 4 เดือนทุกปี แต่หากว่าไม่มีที่ พี่น้องที่มีเกียรติ เราจะหยุดไม่ได้ นี่แหละเมล็ดพันธุ์ที่เราจะต้องปลูกให้มีผลเกิดขึ้นมา ผู้ชายมีซิฟัตของบรรดาซอฮาบะห์ ผู้หญิงมีซิฟัตของบรรดาซอฮาบะห์ เด็กๆ มีซิฟัตของบรรดาซอฮาบะห์เช่นกัน นะ ผู้ชายเมื่อไม่มีอะไรกินได้ขอต่ออัลลอฮ์ ภรรยาไม่มีอะไรกินได้ขอต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลูกของเราไม่มีอะไรกินอยู่ในบ้าน ก็ดุอาขอต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละเป้าหมายในงานดะวะห์ที่จะให้มีซิฟัตเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ วันนี้นะครับ อาวุโสให้กับเราเมล็ดพันธุ์นะครับ ทุกๆ มัสยิด ทุกๆ บาลาย เป็นมะฮัลละห์หนึ่งที่ว่าทุกๆ มะฮัลละห์จะต้องปลูกให้เกิดขึ้นนะ จะต้องปลูกให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาในตัวเองและครอบครัวและในหมู่บ้าน มีสิ่งแวดล้อมมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ พี่น้องที่มีเกียรติที่รักของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำอย่างไรนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่เราไปปลูกนั้นนะ ให้มันมีซิฟัตแก่นแท้ของหกซิฟัตอยู่ในการดำเนินชีวิตนะ เพราะอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ชอบรักบ่าวของพระองค์ที่เขามีซิฟัตเหมือนกับบรรดานบี บรรดารอซูล เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ ที่พวกเขาเหล่านั้นนะครับ เป็นดาอี ดาอียะห์ เช่นกันวันนี้นะ ในยุคสมัยก่อนนะครับ ผู้ชาย ผู้หญิง และก็เด็กเป็นดาอี ดาอียะห์นะครับ มีซิฟัตที่มีหัวใจที่จะกุรบานไปในหนทางของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สอง พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือคนดูแล คนดูแลคือใครล่ะ พวกเราทั้งหมด ทั้งตัวผมเองและพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ คนดูแลเมล็ดพันธุ์ในมะฮัลละห์ของเราเองนะครับ คนดูแล โดยนี้พี่น้องที่มีเกียรติ จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็คือความเป็นหนึ่งในการทำงานนะครับ มอลานะซาอาดได้บอกว่านะครับ วันนี้งานผู้ชายมีความสำคัญอย่างไร งานผู้หญิงมีความสำคัญเหมือนกับงานผู้ชายเช่นกัน โดยนี้ห้าประการ แม่บ้านพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะต้องไต่และต้องดับ ทำอย่างไรให้ห้าตัวนี้ไปพร้อมๆ กันกับงานผู้ชายและก็ผู้หญิง ประการแรกพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ตะลีมหาอามัน เป็นมะกอมีของผู้ชายและเป็นมะกอมีของผู้หญิงนะ มะฮัลละห์ของเรามีนะ กะระโกนอยู่ห้าคน ตะลีมหาอามันก็จะต้องมีห้าหลัง นี่คือพื้นฐานแรกที่จะให้งานผู้ชายผู้หญิงไปพร้อมๆ กัน ในมะฮัลละห์ของเรามีกะระโกนอยู่ 10 คน ตะลิมหาอามานก็เช่นกัน จะต้องมี 10 หลังนะครับ ในมะฮัลละห์ของเราเอง ยิ่งแล้วเป้าหมายไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทุกหลังคาเรือน แต่พื้นฐานแรกเพื่อที่ให้งานผู้ชายผู้หญิงขับเคลื่อนไปพร้อมๆ กัน นะ สาเหตุอะไรล่ะที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เตาฟิกฮิดายะห์นะ ให้บรรดาซอฮาบะห์ 100,000 กว่าท่านได้รับความสำเร็จ ด้วยสาเหตุที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พยายาม เมื่ออายัดโองการลงมาให้กับท่านนบี สิ่งที่นบีได้บอกคือใครล่ะ ภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ภรรยาของท่านนบีมีความเข้าใจ มีความลึกซึ้งนะ มีความปวดร้าว มีความนะเหน็ดเหนื่อย เหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งเหล่านี้แหละที่เราจะต้องให้มีให้เกิดขึ้นในภรรยาของเราเอง และตัวเราเอง และก็ลูกๆ ของเรา และเป็นตะลิมหาอามานนี่เป็นงานหนึ่งที่ว่าทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงและก็เด็ก เป็นอามานเดียวเท่านั้นที่ว่าในงานคูโรส งานมะกอมี งานมุสตอรอ ที่เป็นงานเดียวที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะ ตะลิมหาอามานวันนี้ทำยังไงให้มันเกิดขึ้นนะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเวลาเราจัดยอดฮะละกอห์นะ ตะลิมหาอามานมีไม่กี่หลังนะ มอลานะซาอัดได้ การกุซารีนะครับ ครั้งหนึ่งนะ ที่มาเลเซียปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีนี้ มีภรรยาของมุฟตีนะครับ จะมารับมุฟตีคนนั้นออก 4 เดือนนะ สามีของเขาที่นิซามุดดีน ก็เลยภรรยาได้ไปแวะที่บ้านมอลานะซาอัด มอลานะซาอัดนะ ภรรยาของแกกำลังทำตะลิมหาอามานอยู่พอดี พี่น้องที่มีเกียรติ มาถึงนะครับ ฮะละกอฮ์ตัจวิดนะ ภรรยาของมุฟตีนี้ก็นะ ได้ทำตะลิมร่วมกัน พี่น้องรู้ไหมว่ามอลานะซาอัดได้บอกว่าอย่างไรนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของมุฟตีนะ ที่ออก 4 เดือนทุกปีนะ แต่อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน 15 ปีแล้วนะครับ อ่านอัลกุรอานยังไม่ถูกที มอลานะซาอัดได้บอกว่าวันนี้เราไม่ใช่ขับเคลื่อน 4 เดือนทุกปีทุกปี แต่ว่าเราไม่ได้แลหลังในบ้านของเราเลย มอลานะซาอัดต้องการที่จะย้ำว่าทำอย่างไรให้ตะลิมหาอามานเกิดขึ้นในบ้าน เพราะเป็นประตูของศาสนาที่จะเกิดขึ้นในบ้านของเราเอง นี่ที่เราต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกัน ประการที่สอง พี่น้องที่มีเกียรติ ตะลิมประจำสัปดาห์ ถ้าหากว่าในมะฮัลละห์ของเรามีทำกันหนึ่งอยู่ 10 คน ตะลิมประจำสัปดาห์ก็จะต้องมี 10 คนเช่นกันนะครับ ที่เป็นแม่บ้าน นี่คือพื้นฐานแรก วันอาสาอิชรอกเป็นคืนไลละตุลฟิเกต จะเป็นพลังให้กับเราลุกไปทำงานมะกอมีอีก 6 วัน เช่นกันในงานมัสตูรอ ตะลิมประจำสัปดาห์ จะเป็นพลังในการที่จะสร้างอามานที่บ้านของผู้หญิงอีก 6 วันเช่นกัน เรื่องนี้เราจะต้องให้ความสำคัญ เป็นตะลิมประจำสัปดาห์ที่เมาลานาฟารุกได้บอกว่าจะเป็นสิ่งที่จะทำลายบาติลต่างๆ บาติลต่างๆ ให้พังพินาศ และเพื่อที่จะให้เกิดขึ้นนะ มุอาชาเราะห์ที่ถูกต้อง เมื่อเราได้พยายามในการพยายามพาผู้หญิงของเรานั้นไปร่วมตะลิมประจำสัปดาห์ ประการที่ 3 พี่น้องที่มีเกียรติ เป็นสิ่งที่เมาลานาฟารุกได้แหลงนะครับ ได้บอกว่าจะเป็นสิ่งที่จะทำลายบาติลทั้งหลายเช่นกัน และให้มุอาชาเราะห์ที่ถูกต้องเกิดขึ้นในคนมุสลิม ก็คือการดับญะมาอะห์ 3 วันจากมะฮัลละห์ของเราเองในการออกมัสตูรอนะครับ ทุกๆ มะฮัลละห์จะต้องฟิกิรทำพันพรือให้ออกจากมะฮัลละห์ของเราเองนะครับ ไม่ใช่ว่าให้เกิดขึ้นนะครับ ทุกเดือนมี 3 วันนะ สามญะมาอะห์ ไม่ใช่ แต่เป้าหมายที่อาวุโสต้องการ ก็คือออกจากญะมาอะห์จากมะฮัลละห์ของเราเอง วันนี้พี่น้องที่มีเกียรติ ยอดฮะละกอฮ์อาซาอิมที่ถูกต้อง วันนี้เราไม่กล้าที่จะอาซาอิม ในช่วงของ 3 วันญะมาอะห์มัสตูรอนะครับ เราใส่ไปเลยหนึ่งญะมาอะห์จากมะฮัลละห์ของเราที่ออก 3 วันมัสตูรอ นี่คืออาซาอิมที่ถูกต้อง เหมือนกับอาบาดีเช่นกัน วันนี้เรามีอาบาดีอยู่ชิปหนึ่งแล้ว แต่อาซาอิมที่ถูกต้อง มันมีอาซาอิมที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง หนึ่งอาซาอิมที่ถูกต้องก็คืออาบาดีห้าชิป แม้ว่าเราจะไม่มีสักชิปหนึ่ง แต่อาซาอิมของเราจะต้องใส่ห้าชิป นี่คืออาซาอิมที่ถูกต้อง เช่นกัน มะฮัลละห์ของเรามีญะมาอะห์ 3 วัน ชายหนึ่งญะมาอะห์แล้ว อาซาอิมของยอดของ 3 วันญะมาอะห์มัสตูรอของเรา การออก 3 วันมัสตูรอของเราจะต้องหนึ่งญะมาอะห์เช่นกัน ออกจากมะฮัลละห์ของเราเอง เช่นกันพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อาซาอิมในมะฮัลละห์ของเรานะ ใบหนึ่งแต่เราพาลบไปลงมะฮัลละห์ แต่ในมะฮัลละห์ของเรากระโกนห้าคน อาซาอิมงานคุรูส งานมะกอมี งานมัสตูรอ อาซาอิมห้าคนนั้นจะต้องลอกจากอาซาอิมของมะฮัลละห์ของเรา ลบไปให้ภรรยาเราได้แล ได้คิด ได้ปวดร้าว ได้มีฟิกิร ได้ดุอาให้อาซาอิมในมะฮัลละห์ของเรานั้นเกิดขึ้นนะ สมบูรณ์นะครับ และมีญะมาอะห์ออกไปในหนทางของอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้จะให้มะฮัลละห์ของเราเกิดขึ้นอย่างไร ถ้าหากว่าคนหญิงของเราไม่มีอิจติมาอียะห์ในการทำงานเหมือนกับเราที พี่น้องที่มีเกียรติ ฟิกิรเหมือนกัน ทำเหมือนกัน คิดบนกัน บนแนวทางเดียวกัน ด้วยนี้พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะต้องดับทำอย่างไร เดือนแรกออกผู้ชาย เดือนที่สองออกผู้ชาย เดือนที่สาม พี่น้องที่มีเกียรติ วันนี้มหาละของเรายังไม่มีสักคนที แต่เราต้องตั้งอาซาอิมในยศฮะละกอฮ์แล้ว หนึ่งญะมาอะห์ออกจากมหาละของเรา เอาอาซาอิมนี้แหละหลบไปให้ภรรยาเราได้เลย เอาอาซาอิมทุกๆ คน กระคนเรามี 10 คนในมหาละของเราที่ออก 3 วัน เราทุกคนจะต้องพาอาซาอิมหลบไปให้ผู้หญิงเราได้เลยนะครับ มันจะได้มีฟิกเกตว่ามหาละของเราไม่มีญุมอะห์ที่จะออกมัสตูรอออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้อง เป็นสิ่งที่ว่าจะทำลายบาติลทั้งหลายนะครับ และให้มุอาชาเราะห์ที่ถูกต้องเกิดขึ้นนะครับ ในครอบครัวของเรา ในหมู่บ้านของเรา และอุมมะห์ทั่วโลก ประการที่สี่ พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ้านรับญะมาอะห์มัสตูรอ มหาละของเรามีกระคน 10 คน บ้านของเราเช่นกันจะต้องมี 10 หลังคาเรือน เพื่อให้งานที่มอลานะสะอาดได้แหลงนั้นไปเท่ากัน งานผู้ชายไปพร้อมกับงานผู้หญิง งานผู้หญิงไปพร้อมกับงานผู้ชาย ในมหาละของเรามีกระคนอยู่ห้าคน บ้านรับญะมาอะห์มัสตูรออย่างน้อยและเป็นพื้นฐานแรกจะต้องมีห้าหลังเช่นกัน เช่นกันวันนี้นะครับ ญะมาอะห์ที่ออกใน เป็นญะมาอะห์มัสตูรอที่ออกในประเทศไทยที่มาบ้านเราไม่ว่ากันนะครับ ไอ้นั้นทำได้อยู่แล้วสองสามหลังในมหาละ แต่วันนี้พี่น้องที่มีเกียรติ ที่สตูลเราที่ยังทำไม่ได้ทีนะครับ คนรับผิดชอบโซน คนรับผิดชอบฮะละกอฮ์ช่วยดับด้วยนะ ไม่ว่าญุมอะห์จะเป็นญุมอะห์อินโดนีเซียมัสตูรอนะครับ อินเดียมัสตูรอก็ไม่ว่า เราดับเลย ลงมหาละหนึ่งสักสองสามหลัง พี่น้องที่มีเกียรติ ถ้าหากว่าเขาแบ่งให้โซนเรา 8 วันนะครับ เราทำอย่างไรนะครับ ในโซนฮะละกอฮ์มีสี่ฮะละกอฮ์ และฮะละกอฮ์ไหน และมหาละไหนนะครับ ให้ได้นะครับ มัสยิดหนึ่งสี่หลังคาเรือน ถ้าหากว่าเรา นัสรอเขายากลำบาก เราช่วยนัสรอคือทั้งโซนก็ได้ พี่น้องที่มีเกียรติ ถ้ารอบนี้นะครับ เข้าฮะละกอฮ์เรา โซนหน้า รอบหน้าฮะละกอฮ์อื่นแล้ว ในโซนของเราแล้ว แต่ว่ามหาละเดียวอยู่สามสี่หลังพี่น้อง วันนี้มันสตูลเรายังทำไม่ได้ทีนะครับ แต่ข้างหน้าไป อินชาอัลลอฮ์ ซุมมา อินชาอัลลอฮ์นะครับ มัสตูรอที่มาต่างประเทศนะครับ มันจะไม่อยู่แล้วในมหาละหนึ่ง 2 วัน หรือว่าโซนละ 2 วัน หรือว่าโซนละ 2 วัน แต่เป้าหมายที่อาวุโสต้องการ ไม่ว่ายุมอะห์จะเป็นยุมอะห์นอก หรือว่ายุมอะห์ใน เขาต้องการทำอย่างไรให้อยู่มหาละเดียวหลายๆ วัน อยู่มหาละเดียวนะครับ สองสามหลัง สี่หลัง จนกระทั่งอาวุโสได้บอกว่า ยุมอะห์มัสตูรอที่เข้าในมหาละของเรานะ สามารถที่จะอยู่ถึง 20 หลังคาเรือน 40 วัน จบทันทีเลยพี่น้องที่มีเกียรติ ประการสุดท้ายพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ยศมัสตูรอนะครับ วันนี้นะครับ หลายแห่งที่จัดไปแล้ว แล้วก็หลายแห่งเลยที่ว่ายังไม่จัดทีนะครับ เราทำอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะบวชนี้ให้เราได้จัดทุกๆ โซน ทุกๆ แห่งให้หมดพี่น้องนะครับ ในมหาลาของเรามีกระคนอยู่ห้าคู่ที่ผ่าน 3 วัน 3 ครั้งขึ้นไปแล้ว ห้าคู่นี้แหละพี่น้องที่มีเกียรติที่จะไปร่วมโยชน์มัสตูรอนะ ที่เราจัดไว้ และห้าคู่นี้แหละเช่นกันที่จะตั้งอาซาอิมออก 10 วัน 40 วัน หรือว่าไป IPB ออกจากมหาลาของเราเอง นี่คือฟิกเกตที่เราจะต้องมีฟิกเกตนะครับ เราจะต้องดับจากมหาลาของเรา เพราะงานเป้าหมายที่อาวุโสต้องการเพื่อให้มัสยิดของเราเกิดขึ้นเหมือนกับมัสยิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ หวังว่าทั้งตัวผมและก็พี่น้องทั้งหมด เราจะมีฟิกเกต เราจะพยายามนะครับ ผลักดันงานของผู้หญิงนะ ทำอย่างไรให้งานผู้หญิงนั้นไปพร้อมๆ กับงานผู้ชายนะครับ หวังว่าทุกคนพยายาม อินชาอัลลอฮ์ سبحانك اللهم.